การย้ายข้าราชการระดับสูง การเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งหรือไม่ เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนข่าวสาร จากกระทรวงมหาดไทย เปิดเผยว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรี วันที่ 18 พฤศจิกายน นายอนุทิน ชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย จะนำเสนอวาระการแต่งตั้งข้าราชการระดับสูง 20 ตำแหน่งรวมถึง 18 ตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดและ 2 ตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวง ซึ่งเป็นการทดแทนผู้ที่เกษียณอายุราชการและตำแหน่งที่ว่างอย่างไรก็ตามจุดที่น่าสนใจคือรายชื่อผู้ที่คาดว่าจะได้รับการแต่งตั้งส่วนใหญ่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเช่นพรรคภูมิใจไทย และพรรคกล้าธรรมซึ่งขั้นตอนนี้ถูกมองว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในอนาคตแต่ที่น่าสงสัยคือการแต่งตั้งเหล่านี้จริงๆแล้วมีเป้าหมายเพียงเพื่อการบริหารจัดการประจำปีหรือมีเจตนาทางการเมืองที่ลึกซึ้งมากกว่านั้น รายชื่อผู้ที่คาดว่าจะได้รับการแต่งตั้ง นายบุญช่วยหอมยำเย็นจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากคาดว่า จะขยายฐานงานไปยังจังหวัดนราธิวาส นางสาวอรอาภาโลวิรัตน์จากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาคาดว่าจะรักษาตำแหน่งเดิม นายวรดิศรอ่อนนุชจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีคาดว่าจะรักษาตำแหน่งเดิม นางสาวฉัตรประอรนิยมจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราคาดว่าจะรักษาตำแหน่งเดิม นางสาวสุภัตราคล้ายทิมจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรคาดว่าจะย้ายไปยังจังหวัดชัยนาท นายสุวัฒน์เข็มทนเพชรจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์คาดว่าจะรักษาตำแหน่งเดิม นายปิยพงษ์ชูวงศ์จากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีคาดว่าจะย้ายไปยังจังหวัดลำพูน นายสวนิตสุริยกุล ณ อยุธยาจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากคาดว่าจะย้ายไปยังจังหวัดกาญจนบุรี นายอภิชัยอารามศรีจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีคาดว่าจะย้ายไปยังจังหวัดลพบุรี นายสุจินต์วาจากิจจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการคาดว่าจะย้ายไปยังจังหวัดพัทลุง นายอำนาจเจริญศรีจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีคาดว่าจะย้ายไปยังจังหวัดสมุทรสาคร นายราชันมีน้อยจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายคาดว่าจะย้ายไปยังจังหวัดระนอง นายคณิตคงช่วยจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลคาดว่าจะรักษาตำแหน่งเดิม นายจำเริญแหวนเพชรจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์คาดว่าจะย้ายไปยังจังหวัดสุรินทร์ นายชุมพิษเดชรัตน์จากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์คาดว่าจะย้ายไปยังจังหวัดอุทัยธานี คำถามที่คงค้าง การแต่งตั้งเหล่านี้จะส่งผลต่อการเมืองอย่างไร ในอนาคต คุณคิดว่ามีเจตนาที่ซ่อนอยู่หลังการย้ายข้าราชการครั้งนี้หรือไม่ มาร่วมอภิปรายกันในช่องคอมเมนต์